กลุ่มละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทใช่ไหม เช็คเงินหรือยังว่าครบเงินครบหรือยัง เงินได้ยัง โอเค ทีนี้บริหารเงินกันเลยนะ บริหารเงิน ทีนี้พี่จะมาเสนอขายให้น้องๆ ก็คือ รถของเล่น รถที่แบบว่าบังคับอะรถบังคับ อ่ะเสนอขาย
อ่ะรถบังคับหนึ่งหนึ่งข้ออ่ารถบังคับ
รถบังคับใครเคยเล่นบ้างที่แบบเล่นแบบกดรีโมทอ่ะเออ
อ่ะรถบังคับใครเคยเล่นรถบังคับอ่าโอเคเพิ่งเพิ่งอ่ะอันที่สองพี่นะอันที่สองเลยอ่ะ
อ่ะพี่จะเสนอขายให้
อ่า
อ่ะรถบังคับรถบังคับ
เอาไหร่ดีพี่นะเท่าไหร่ดีพี่นะ พี่นะรถบังคับเท่าไหร่ดี
อ่ะอันนี้อันนี้สมมติแบบเป็นรถบังคับ พี่จะเสนอขายให้
เท่า เท่าไหร่ดี
ห้าร้อยบาทอ่ะห้าร้อย
เฮ้ยแพงแพงไปแพงแพงแพงโอ้ห้าร้อยเอง อ่าไม่ไม่ รถรถมันดีนะรถมันแรงรถมันแรงอ่ะ
รถรถแบบโอ้โหทันสมัยเลย
เออ อ่าอย่างที่สองที่สองอะไรอย่างที่สอง
เออ อ่ะมีใครจะซื้อไหมมีใครจะซื้อไหม
อะไรก่อนนะก่อนอ่ะใครอยากได้รถบังคับมั่ง
ไม่มี
ไม่ใช่พี่เนี้ยพี่เนี้ยพี่เนี้ยพี่พี่บอกอย่างที่สองก่อน
ไม่มีเลยเหรอ โอ้โห อย่างที่สองอย่างที่สอง
อ่ะบอกถึงห้าอย่างเลยบอกเลยเฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องอย่างที่ห้าค่อยบอกทีหลังนะ
อย่างที่สองเป็น รถยนต์เอาไว้ขับ
เอาไว้ขับ
เอาไว้ขับมาโรงเรียนเลยอ่ะแบบโอ้โหรถสุดหรูอ่ะ
มาโรงเรียน พี่เนี้ย มันมันน้องไม่ทันเลยผมว่าเตรียมตัวมา
เอาไว้เอาไว้แบบขับอยู่บ้านก็ได้ เอาไว้บ้านก็ได้อ่ะรถยนต์อ่ะ
เอาให้พ่อให้แม่ขับมาอ่า
เอาไว้รถ ยังขับไม่เป็นแล้วก็มีคนขับให้ไง
อ่ะ ใช่ขับไปไหนมาไหนได้ฝนตกไม่เปียกพี่ให้หกร้อยอ่ะหกร้อย
เอาหกร้อยเอาหกร้อยอ่ะโอเคหกร้อย
หกร้อย อ่ารถยนต์นั่งได้กี่คน อ่า
รถยนต์สิ่งจำเป็นไหมจำเป็นไหม
จำเป็นมากจำเป็นมาก
ไม่เอาน้องไม่เอาเลยอ่ะ
ไม่ปกติมาโรงเรียนยังไงใครมาส่ง
ไม่เอา
อ่า
เรือดำน้ำเราแพงเกินไป
เสื้อผ้า
เสื้อผ้ามีใครจะซื้อเสื้อผ้าหรือเปล่า
อ่า
กลุ่มนี้ไม่ซื้ออย่างเดียวเลย
ซื้อเสื้อผ้าให้ยี่สิบคะแนน
เดี๋ยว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  น้องบอกไม่เอาเลยเลย
อ่า
ไม่เอาไม่เอาเลย
ซื้อเสื้อผ้าให้ยี่สิบคะแนน
น้องไม่เอากลุ่มนั้นเอาไหม
ถ้า ถ้าไม่แข่งกลุ่มสามชนะนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเอาดิเฮ้ย มีคะแนนแล้ว ตอนนี้ตอนนี้กลุ่มสามมีคะแนนสิบคะแนนนะครับที่เหลือไม่มีคะแนนเลย
เอาอะไร
จะชื่ออะไร
อาหารกับอุปกรณ์การเรียน
อาหารอุปกรณ์การเรียน
โอ้โห เป็นเท่าไหร่
อ่ะ เป็นเจ็ดร้อย
เป็นเจ็ดร้อยบาท ในในกลุ่มนั้นกลุ่มกลุ่มมันให้เท่าไหร่
เจ็ดเจ็ดร้อยใช่ไหมเอาไปสิบคะแนนไอ้เขียนไว้หน่อยอ่ะเขียนไว้สิบคะแนน อ่าพี่เดียมพี่เดียม พี่เดียมพิมพ์ไว้โทรศัพท์หน่อยกลุ่มสามสิบคะแนน เออกลุ่มสามสิบคะแนน
สามเขาซื้ออันนั้นซื้ออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเอาเงินมาก่อนมาซื้อเลยเอาเงินมา เอาเงินมา
ซื้ออะไร ซื้อมาม่านี่ไงพี่มาร์คน้องซื้อมาม่า อ่ะน้องเก็บเงินไว้ แล้วก็คนที่มีเงินเก็บเยอะ
เยอะ
เออ
พี่จะรู้ได้ไงว่าน้องไม่ได้โกหกพี่ ดูนะ
ฮะ
เอาหมูมา
เอาหมูมา
เอาหมูมา เนี่ย นี่อะไรนะ พี่จะให้ ทุกคน พี่จะรู้ได้ไงว่าน้องไม่ได้โกหกพี่เพราะพี่ให้กระปุกไปด้วยไง
ให้กระปุกออมสินไปออมตังค์
ถ้าหมูพี่ถ้าหมูพี่พังนะพี่จะโกรธมากเลย
พี่มาร์คอุตส่าห์ทำให้เลยนะ
พี่ทำตั้งหลายวันเอา
ทำหลายวันมาก
หมูถามว่า ถามถามว่าหมูแน่นไหม ถามว่าไม่หรอกไม่อยากไปแล้วก็แกะได้ แต่ว่าไปแกะแกะไปทำไมอ่ะ ใช่นี่ ก็คือพี่จะ เนี่ยเรามาที่แค่เดือนเดียวเอาเดือนหนึ่งมีกี่วันสามสิบเอ็ดวัน ถ้าเราหยอดวันละบาทได้กี่บาท สามสิบเอ็ดบาท หยอดสองเดือน หกสิบสอง หกสิบสองบาทที่น้ำไม่กี่ขวด ไปซื้อขนมได้ไหม อ่ะ
ซื้อของเล่นได้ไหม
อ่ะเติมเกมอ่ะเติมเติมได้เติมได้
เลย
พี่ถามหน่อย เติมได้ถามว่าขอเงินพ่อแม่ไหม
ไม่ได้ขอ
เติมเกมได้ด้วยเติมสองบาท เติมได้แต่ว่าเราไม่ได้ขอพ่อแม่ไง
ใช่เราเราทำอะไรก็ได้แต่ว่าต้องอยู่ในขอบเขตที่มันโอเค ถ้าสมมติเราเก็บวันละสิบบาท หนึ่งเดือนเท่าไหร่ ถ้าเราเก็บวันละสิบบาท สามร้อยเลยเก็บยี่สิบบาทโอเค ได้เงินเท่าไหร่ ยี่สิบบาทเลยเหรอ
น้องอะไรนะ
น้องชื่ออะไรนะ อ่าน้องเบน
ถ้าสามสิบบาท เดือนนึงเท่าไหร่อ่า ถ้าใครทำผิดกฎหมายจะไปอยู่ไหน ถูกต้อง
ด้วยความว่าพี่มาจากคณะนิติศาสตร์เนาะเราก็ต้องมีเรื่องกฎหมายใกล้ตัวมา
ใช่ พี่เป็นนักศึกษาวิชา ก็นะก็จะมาสอน
คณะนิติศาสตร์เนาะเราจะมาแบบเบื้องต้นเบื้องต้นว่ากฎหมายคืออะไรเอาแค่นี้กฎหมายคืออะไร
ใช่ อ่ะ กฎหมายคืออะไรอ่านมาฟังอ่านมาฟัง ดีๆดูน้องนะครับ อ่าเดี๋ยวพี่จะพี่แกพูดนะนะพี่แกพี่แก
อันนี้ กฎหมายนะกฎหมายก็จะเป็นเกี่ยวกับแบบกฎระเบียบที่เราต้องทำ เออแบบเหมือนข้อบังคับอะไรอย่างเงี้ย ตัวเล็กไปไหมเนี่ย โอเคข้างหลังมองไม่เห็น ข้อบังคับ และแนว ข้อบังคับและแนวปฏิบัติเนาะ ข้อบังคับยังไงอ่ะอย่างเช่น เรามาโรงเรียนเราต้องมาเข้าแถวไหม ใช่อันนี้เป็นกฎเป็นกฎบังคับไหมเป็นกฎบังคับว่าเราต้องมาเข้าแถวทุกวันไหม ไม่รู้อ่ะมันก็ต้องเป็นกฎระเบียบของโรงเรียนเนาะว่าเออวันนี้เนี่ยประมาณเจ็ดโมงใช่ไหมที่เราต้องเข้าแถวอะไรอย่างนี้ ที่เราต้องเคารพธงชาติอันนี้คือเหมือนเป็นแนวปฏิบัติที่เราต้องทำในโรงเรียนเนาะ ข้อบังคับก็คือเหมือนให้เราต้องทำเราต้องทำตามเขาเหมือนให้เหมือนกฎระเบียบเนี้ยเราต้องใส่ชุดนักเรียนมาเรียนอันนี้คือข้อบังคับที่เขาให้มา แนวปฏิบัติก็คล้ายๆกันแนวปฏิบัติให้เราให้เราทำตามกฎปฏิบัติมันก็คือความหมายเดียวกันหมดเลยแต่ว่า อยู่ที่เราว่าเราจะทำหรือเปล่าใช่ไหม ทีนี้กฎหมายเนี่ย พี่จะมาพูดถึงกฎหมายเรื่องหนี้ที่เราเกี่ยวกับเรื่องการออมการอะไรอย่างนี้ในลักษณะหนี้เนาะ อ่าวันนี้พี่มาเกี่ยวกับเรื่องของการออมการใช้เงิน ทีนี้มันก็ต้องเข้าเกี่ยวกับเรื่องการเงินการใช้การซื้อการยืมแล้วก็เป็นหนี้เป็นสินเป็นอะไรอย่างนี้แล้วทีนี้กฎหมายเราอ่ะมี มีลักษณะของหนี้อย่างเงี้ย กฎหมายลักษณะของหนี้ ใครรู้บ้างว่าหนี้คืออะไร หนี้อ่ะเป็นหนี้อ่ะเป็นหนี้เป็นเป็นยังไงคืออะไร การเป็นหนี้เป็นมันคืออะไรแบบอธิบายให้ได้ให้ฟังได้ไหมว่าแบบว่ามันคืออะไร หนี้เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่จะอธิบายไปว่าหนี้เนี่ย หนี้มันจะต้องมี แล้วก็ อ่ะหนี้เนี่ยมันจะต้องมีทั้งเจ้าหนี้แล้วก็เป็นลูกหนี้เจ้าหนี้คืออะไร เออคนที่ให้ยืมใช่ไหมส่วนลูกหนี้ก็คือคนที่มายืมอ่าเดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างอย่างเช่นเนาะ อ่าอย่างเช่นในกอ อ่าอย่างเช่น อ่าสมมตินายกยืมเงินไปประมาณ ห้าร้อยบาท สมมตินายกยืมเงินนายขอไปห้าร้อยบาท เราจะต้องคืนเงินห้าร้อยหรือเราจะต้องคืนรถให้เขาจำที่เป็นมูลค่าห้าร้อยบาท ใช่ไหม อ่าสมมติสมมติยังเอายังไม่ถึงดอกเบี้ยเนาะสมมติเรายืมเพื่อนกันอย่างเงี้ยไม่คิดดอกเบี้ยในกอในขอเนี่ยเป็นเพื่อนกันแล้วแบบในกอแบบเอ้ยยืมเงินหน่อยสิห้าร้อยบาทเราจะต้องคืนไหม เออถ้าเราไม่คืนจะเกิดอะไรขึ้น เข้าคุกโอ้โห โดนตี อ่า ถ้าเป็นปัจจุบันเนี่ยเราจะมองเห็นถึงเรื่องเวลาถ้าเราไม่คืนเงินเนี่ยเราก็จะแบบโดนทวงใช่ไหม อ่าเราจะแบบโดนทวงอะไรอย่างนี้อ่าบางคนอาจจะเห็นการถูกทำร้ายใช่ไหมในหนังในละครหรือว่าในชีวิตเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นทางกฎหมายเนี่ยถ้าลูกหนี้ไม่คืนเงินอย่างเงี้ย มันจะมีผลกฎหมายก็คืออ่าโดนฟ้องโดนฟ้องน้องอาจจะยังงงๆว่าโดนฟ้องอะไรวะโดนฟ้องครูเหรออะไรอย่างเงี้ย เป็นเป็นการแบบฟ้องร้องให้เขาคืนเงินให้เราอะไรอย่างนี้เป็นเป็นเรื่องของแบบถ้ายอมกันไม่ได้เลยยอมความไม่ได้เลยก็ถึงต้องถึงตำรวจใช่ไหมอ่าเราก็ต้องไปแจ้งคงแจ้งความว่าอะไรอย่างนี้ยืมงงยืมเงินกัน น้องๆเนี่ยเคยยืมดินสอยืมปากกาอะไรเพื่อนไหม เอ้ายืมยืมแต่ไม่เอาคืน อ่ะสมมติสมมติในกอในกอ อ่ะสมมติในกอกับในขอนี่เขาเป็นเขาเป็นเพื่อนกันแล้วอ่ะยืม ยืมปากกาอ่ะสมมติปากกา สมมติยืมปากกา แล้วพี่ถามว่ายืมปากกาเราต้องคืนปากกาหรือเราต้องคืนเงิน คืนปากกาสมมติเพื่อนซื้อปากกามาห้าบาท ถ้าเพื่อนซื้อปากกามาห้าบาทแล้วเราทำหายเราต้องไปซื้อคืนเพื่อนหรือว่าเราต้องเอาตังค์ให้ เอาตังค์ อ่าในกรณีนี้มันมองได้สองทางเราต้องไปคุยกับเพื่อนก่อนว่าเพื่อนอยากได้เงินคืนหรือว่าเพื่อนอยากได้แบบเป็นปากกาคืนแต่ถ้าเป็นมองในหลักความเป็นจริงเราควรจะเรายืมทรัพย์สินมาเรายืมก็คือเรายืมปากกามาเราก็ควรจะคืนปากกาให้เพื่อนแต่ส่วนมากเรายืมมาเราได้คืนไหม ไม่ได้คืน เออเป็นประมาณแบบนี้เนาะ อ่ะสมมติสมมติใน ในกอยืม ยืมอะไรดี
ยืมตังค์
ยืมตังค์
ยืมยืม ยืมเรือดำน้ำยืมเรือดำน้ำ
อ่ะ
ยืมเรือดำน้ำ
ยืมเงินไปประมาณสองร้อยบาท สมมติ ยืมเงินไปสองร้อยบาท แล้วถ้าสมมติในขอไม่คืนเงินเลย ในขอแบบ หนีหายไปเลยไม่คืนเลย ในกอจะทำยังไงบ้าง เราเราเราจะยอมไหมถ้าเราแบบโดนเพื่อนเราก็ไม่ยอมเราก็ต้อง โอ้โหเราไปแจ้งตำรวจแล้วเขาคุกเลยเหรอเราก็อาจจะทำเรื่องแบบนี้ไปแจ้งตำรวจเนาะเพื่อให้เขา หรือไม่ก็ต้องไปตามเขาไปไปเคลียร์กันว่า ขอคืนได้ไหมอะไรอย่างนี้เนาะเราอย่าถึงขั้นที่แบบ ทำร้ายอะไรขนาดนั้น มันก็จะเป็นประมาณนี้ในกฎหมายของ ห่วย ก็คืออันนี้ก็คือเป็นเกี่ยวกับกฎหมายหนี้ส่วนมากโทษของมันจะไม่ได้ถึงขั้นที่จะต้องจำคุกหรือว่าจะต้องอะไร มันจะเป็นการ ใช้ค่าเสียหาย ก็คือโทษของมันมันไม่ได้หนักมาก มันก็คือชดใช้ค่าเสียหายเนาะ ไหนพี่พี่เสื้อดำนี้ใครใครจำได้ ไหนพี่มาร์คพี่มาร์ค พี่มาร์คนี่น่าจะจำได้กันหมดเลย วันนี้ก็มาดูว่าน้องๆตามสัญญาเลยที่พี่บอกเนาะว่าพี่จะมาดูว่าน้องๆเก็บเงินกันได้หรือเปล่า เป็นไงไหนกระปุกออมสินแต่ละคน อุ้ย โอ้โห เยอะมาก เดือนนี้คือน้องรวยไปเลยอ่ะ ได้นับกันหรือเปล่าว่าเก็บเงินได้กันเท่าไหร่แล้วบ้าง ไม่ได้นับเลย
พี่ยอมบอกพี่ยอมอยู่ไหนพี่ยอมไม่สบายหรือเปล่า
พี่อ๋อพี่ออมติดเรียนเตรียมของรางวัลมาแล้ว
คงจะรู้แหละ
ก็คงจะรู้เลย ไหนพี่มาร์คมีอะไรจะพูดกับน้องไหม
โอ้พูดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยเราเราจะเอา ปีโป้เนี่ย ไปแลกกับกระปุกของน้องเอาไปน้อง
ฮะ น้องไปกิน
ไม่ใช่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  นี่ไม่ไม่ไม่ นี่
ในโชว์โชว์ของโชว์ของ
มันมันรู้ว่ามันรู้ว่าผู้หญิงจะได้นะก็เลย
อุ้ย รู้ยังจะได้
ซื้อมา
อันนี้ไอตัวหมีเป็นกบกบเหลา
กบเหลาอันนี้เป็นกบเหลาด้วย
กบเหลาน่ารัก
นี่ตัวนี้แหละ ที่จะแจกให้คนที่มีกระปุก อ่ะเดี๋ยวนะฝนมันตก ไหนใครเอากระปุกมาแต่ว่าไม่ได้เอามาด้วยนะ ไม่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 ได้ไม่ได้หยิบมาด้วยอยู่กระเป๋า ไหนมีมีใช่ไหมมีใครหยิบ อ่าไปเอาไปเอามาก็ได้เดี๋ยว ไปกับน้องหน่อยไปกับน้องหน่อย ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไปกับน้องหน่อยไปกับน้องหน่อยน้องคนเดี๋ยวไปดูน้องนะ
ไม่มีสิทธิ์ไปเนี่ยนะไป
แล้วก็ มีสี เอ่อ
อุ้ยอันนี้คือไฮไลท์เลยเตรียมสีมียี่สิบสี่สีที่จะมอบให้กับ
อันนี้ อันนี้ ไม่ได้เอามาให้ไม่ได้เอามาแจก
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ พี่มาร์คจะรีบกลับบ้านแล้ว พี่มาร์คก็อยากได้เหมือนกันนะเนี่ยพี่มาร์คไม่มีสี
อันนี้รางวัล รางวัลที่หนึ่ง
ใช่อันนี้มียี่สิบสี่สีเลยนะอุตส่าห์เลือกมาให้น้อง
อ่า โอกาสต่อจากนี้ไปนะพี่จะประกาศคนที่หนึ่งนะ
ไป
ที่หนึ่งนะครับรางวัลที่หนึ่งได้แก่ ได้แก่ อาจารย์ครับดูไว้นะครับอาจารย์ครับ รางวัลที่หนึ่งได้แก่ ได้แก่ ได้แก่ ได้แก่
ได้แก่
ใคร
ได้แก่ใคร
เอา
รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่ง
นี่ไง
น้องเค้กใช่ไหม
อ่ะตบตบไปเลยน้องเก่งนะ
น้องเค้กตบมือให้เพื่อนหน่อยตบมือให้เพื่อนหน่อยน้องเค้กนะคะผู้ที่
เอา
เรามา
พี่ออกมาแล้ว มามาออกมาเอาเลย
อ้าวพี่ออมาแล้วเนี่ย
พี่ออกมา อะไรครับเนี่ยใส่เสื้อสีดำมาก็อยากไปครับอยากไป
เอาพี่ชายอ่า ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยอ่า
ทุกคนครับ ใครใครอยากให้พี่บอยมอบให้ไหมครับ
อ่ายิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
อยากอยากให้ใครมอบให้ เอาพี่ออมโอเค
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ขอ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 มือหน่อยทุกคน
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยอ่า โอ้ถ่ายเป็นคลิปครับถ่ายเป็นคลิป
เออ
ถ่ายเป็นคลิป
เอาโอ้ ไปไป อ่าถ่ายรูปถ่ายรูป
เต้นใส่ สายกว่า
อ่าแล้วคนอ่าสามคนนี้เดี๋ยวเรื่องนี้
อ่าอย่าเล่นกันนะอย่าเล่นกันนะล่ะ
ไม่อ่าสามคนที่ได้มาก่อน อ่ามานี่คนนี้ไม่ได้รางวัลที่หนึ่ง
อ่ายิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มใส่กล้องหน่อย ยิ้มใส่กล้องหน่อยอ่า
เรา
ยังครู
ลงเลย โอเคมาเดี๋ยวพี่จะให้ออกมาพูดเนาะว่ารู้สึกยังไงกับกิจกรรมนี้สุดท้ายเลยเพราะว่า จะปล่อย พี่ถือของใหม่เลย รุ่นพี่ก็จะได้รู้ไง เอาตัวแทนก็ได้มาบอกว่า รู้สึกยังไงเนาะ อ่ะตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง ตบมือสามครั้ง สามครั้ง
ใส่
อ่ะตบมือหนึ่งครั้ง
ใส่กันมาฟังคุณ
สองครั้ง สามครั้ง
บอลหนึ่งสองอันบอลหนึ่งยิบไป
ห้าครั้ง
เรื่องอันสอง
อ่ะ
ให้ตัวบอล
เอาคราวนี้เงียบก่อนนะถ้าไม่เงียบไม่แจกนะเดี๋ยวจะให้เพื่อนมาพูดนะพูดความรู้สึกเอาคนหนึ่งพอเดี๋ยวนะ
ใส่แบบ
ให้น้องพูดคนหนึ่งแต่ถ้าถ้าไม่เงียบนี่คือไม่แจกแล้วเก็บขึ้นรถเลยจะกลับไปกินที่บ้าน
ขึ้นรถกลับไปที่บ้านพี่มาร์คก็อยากกินเหมือนกัน
เงียบเลยเงียบเลย
โอเคเดี๋ยวพี่ขอตัวแทนเนาะจะส่งใครมาพูดว่าได้อะไรบ้างจากกิจกรรมนี้อ่าน้องออกมาเลยนะมีรางวัลให้ด้วยมีของให้ เรียนน่ารัก อ่ะเดี๋ยวมาพูดสิ ออกมาพูดเลยออกมาพูดเลยพี่เขาเตรียมของไว้ให้แล้ว ออกมาพูดเลยได้กี่คนแล้วเอาสิบคนอ่ะ ออกมาพูดเลยว่ารู้สึกยังไงกับกิจกรรมนี้เนาะ
หมดไอ้บอกกู
พี่บอยรอแจกแล้วพี่บอยอยากแจกมากเลย
สิบคนสิบคนเนี่ยสิบคน
ไหนดูซิมีกี่คน สิบแล้วใช่ไหมนับสิบคนแล้วเนาะ โอเคมาคนแรกพูดเลยอ้าว อ่าพูดว่ารู้สึกยังไงกับกิจกรรมที่พี่มาหรือว่ากับรุ่นพี่ก็ได้ว่าเป็นยังไง
แก้วค่ะ
ชอบไหมชอบกิจกรรมไหม ไหนคนไหนคนไหนหล่อที่สุด พี่บอยหล่อที่สุด
อ้าวโอ้โหเกิน
บอกพี่พี่บอยหล่อปุ๊บพี่บอยแจกเลย
น้อง น้องไม่รับของคนไหนน่ะ นี่เห็นไหมน้องไม่รับของคนแปลกหน้า เออ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอะไรแจกน้องพี่โค้ชเอาอะไรแจกน้องพี่มาบอกความรู้สึก
สมุดสมุดสมุด
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแจกให้น้องคนที่มาบอกความรู้สึกว่าเพราะว่าน้องมาบอกความรู้สึกว่าเป็นยังไงโอ้ย เออเอามีกระเป๋าเนาะแล้วก็สมุดน่ารัก อ่ะเดี๋ยวคนต่อมาคนต่อมา อืมแล้วสนุกได้ได้ได้รู้อะไรบ้างเลย อ๋อ
เอ้
เนื้อเนอร์อยากให้พี่มาอีกในในพี่คนไหนที่ที่ชอบเป็นพิเศษมีไหม
ย
อ๋อพี่แพตตี้
เอ้ ย
ขวัญใจน้องเลยปะเนี่ย
พี่จะลงลงทุนเลยค่ะ
อ๋อพี่แพตตี้
ต้องร้อยหนึ่งแล้วล่ะ
โอเคอ่ะเดี๋ยวให้สมุดกับกบเราน้องเนาะ
เอาแค่นี้แหละน้องไม่ต้องแจกน้องเลยน้องให้ผู้ปกครองมาแล้ว เดี๋ยวให้ครู
โอเค อ่ะน้อง
อ่าแจกผู้ปกครองมาแจกผู้ปกครอง
รู้สึกอะไร ดีใจ
แล้วผู้ปกครองมาแล้ว
อ๋อได้ความรู้เยอะไหม โอเค อร่อยไหมขนม อร่อย พี่โป้อร่อยเปล่า
อร่อยครับอร่อยครับปีโป้อร่อยมาก
โอเคอ่ะพี่บอยแจก อ่ะเดี๋ยวน้องน้องรู้สึกยังไงคะ น้องอยากให้พี่มาอีกไหนน้องชอบคนไหนพิเศษหรือเปล่า
โชคดีไม่มีขอบคุณครับ
อ๋อชอบพี่เนื้อทอง อ่ะ
เอาเอาเอา
อ๋อพี่แพทพี่แพตตี้สวยไหม อ่าสวยทุกคนเลยไหม โอเคอ่ะ
กลับบ้านก็ได้เพราะว่า
อ่ะโอเคเดี๋ยวเอาสมุดกับพี่บอยเนาะ
อ่าอ่า
อ่ะแล้วคนนี้เป็นไง สนุกขนมอร่อยไหม
เดี๋ยวเอามา
พี่พี่พี่เขาสวยไหม โอเคอ่ะเอาสมุดให้น้องน้องเขินมาแล้วเนี่ย
กูว่ามัน
อ่ะคนนี้เป็นไงรู้สึกไง ฮะรู้สึกไง
กินสมุดไปแล้วล่าสุด
อยากให้มาอีกไหม อยากให้มาอีกเป็นไงเก็บเงินได้ไหม ได้ใช่ไหมโอเคอ่าน้องน้องก็ออกมาน้องออกมาโอเคเป็นไง สนุกมากเป็นไงขนมอร่อยไหม อ่ะมีมีความในใจจะบอกรุ่นพี่ไหม
โอเคโอเค
อยากให้พี่กลับมาอีกไหมเนี่ย อ๋อโอเคอ่าอ่าถือว่าน้องออกมาน้องออกมาเอาของรางวัลน้องออกมาก็ให้ของรางวัลนะที่แจกอ่าแล้วน้องเป็นไงคะ อ๋ออยู่ปไหน อ๋อน้องปสี่เป็นไงพี่น่ารักสวยออกแบบสวยกันทุกคนไหม โอเคอ่าพี่บอยแจกแจกน้องไป เป็นไงคนนี้ปไหน
พอดีพอดีครบพอดีพอดี
เฮ้ยปหกตัวแทนปหกไหมเนี่ย
พอดีครบ
ขอขอแบบซึ้งๆเลยนะ ตื่นหรือยังถามก่อน
ก็สวัสดีนะประชาชนทั้งหลาย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาเรื่องว่ะเอาเอาอย่างนี้เลยเอา
เฮ้ย
เออขอบคุณพวกพี่มากครับที่มามาให้ความรู้ก็ให้วันนี้
เนี่ยก็ แย้ม
ว่าพวกพี่สวยมากครับ
เฮ้ย พี่คนหล่อเลย อ่าอ่าในพี่คนไหนสวยสุดพี่คนไหนสวยสุด
พี่แพทครับ
เฮ้ยพี่แพทขวัญใจขวัญใจอ่าโอเค
ตั้งใจด่าบอยนี่
ลามลาม
โอ้โห
โอ้
ครับผมครับผม
มารยาทงาม ขวัญใจขวัญใจ
เอาไปหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มารยาทดีเกิน
เอามาครับผม
เอาไปทิ้ง มีความรู้สึกยังไงกับกิจกรรมนี้
อยากเดินเข้าไปบอกว่า
รักเธอ
ไม่
ไป
เป็นไงกิจกรรมนี้พี่ๆเขา
บอกว่าพี่มาร์คหล่อมาก
สวยหล่อกันหมดไหม
พี่มาร์คหล่อมาก
ไงชอบคนไหนเป็นพิเศษไหมคนไหนใจดีสุดเลย
พี่มาร์คพี่มาร์คพี่มาร์ค
เอานี่เอาอยู่ด้านหลังอยู่ด้านหลัง
คนไหนเป็นพิเศษ
เอาปีโป้ไหมเนี่ย
อ๋อพี่ออมเออพี่บ้านเนาะโอเคมาแจกแจกแจกรางวัลน้องเลย
เอาไปอยู่ด้านหลังดูก่อน
อ่าอ่ามาอ่านั่งในแถวนะครับคราวนี้อ่าตบมือห้าครั้ง อ่า
จะปล่อยแล้วปล่อย
เดี๋ยวพี่จะไปนะครับเอาตบมือห้าครั้ง ตั้งเป็นแถวอ่าพี่พี่
ถ่ายรูปรวม
พี่พี่มาเลยนะครับพี่พี่มาเข้าแถวเลยนะครับ จะจะบอกลาน้องแล้วนะครับ อ่า ครับ เข้ามาครับเข้ามาเข้ามาในทีมเลย อ่า ก็ อ่ะตบมือห้าครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ ตบที่อีกที ตบให้มีพลังอ่ะโอเค ดูนะ นะครับสำหรับกิจกรรมที่พวกพี่มาจัดให้นะครับก็ รอบนี้เป็นรอบที่สอง ก็ได้ให้ความรู้เรียบร้อยครับ ตอนนี้พวกพี่ก็ รู้สึกดีใจมากนะครับที่น้องๆนะครับ เอา วิธีที่พวกพี่สอนนะครับที่ให้หยอดกระปุกไปทำตามนะครับแล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็มีเงินเก็บทุกคน ครับผมก็ขอฝากให้ทุกคนนะครับรู้จักอดออมเด้ออย่าใช้เงินฟุ่มเฟือยนะ โอเค อ่ะ แค่นี้แหละก็ถ่ายรูปรวมมา
เนี่ยให้น้องนั่งนี่แหละแล้ว
เนี่ยไม่น้องเนี่ยโอเค อ่ะพี่ถ่ายรูปแป๊บนึง ไปถ่ายรูปดิพวกมือกล้อง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปรวมเสร็จปล่อยเลยปล่อยกลับบ้านเพราะว่ามีผู้ปกครองมารอรับแล้วเนาะ อ่ะ ไม่ไม่จะบังน้องไหม
ไม่บังไม่บัง
เห็นน้องทุกคนไหม อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปรวมนะ